นี่ไง บ้านของเรา ที่เราไม่ค่อยได้อยู่ ทำแต่งาน กับรถ คู่บารมีของเรา นานๆจะได้อยู่บ้าน ไอ้นี่ทำสวนเสร็จก็เลย นึกขึ้นได้ถ่ายรูป บ้านดีกว่า เปิดไฟหมดเลย คราวนี้ถ้าเปิดอย่างนี้ทุกวันนะ ค่าไฟขึ้นเดือนละ 2-3 หมื่นอะ <sighs> ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่าง ที่มี ขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา ขอบคุณความดี ขอบคุณทุกคนที่เป็นพระคุณกับเรา ความดีทำยาก แต่ผลตอบรับ มันคุ้มค่าที่สุด ขอให้ทุกคนตั้งใจทำความดีกันนะ ต้องดีกับ สังคมและคนรอบข้างนะ อย่าดีกับตัวเอง ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นบาป บางทีก็ลืมไปนะว่า เราโชคดีที่สุดแล้ว เราก็เลยเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไป กับสิ่งที่เรามี คนอื่นก็ไขว่คว้า อยากมี แต่เราพอมีแล้ว เราก็เห็นว่ามันก็ยังเป็นความทุกข์อยู่ มีเยอะก็ทุกข์มาก มีน้อยก็ทุกข์น้อย จำไว้นะ มีแค่เพียงพอเพียงพอใช้พอกิน พออยู่ แล้วความสุข ก็จะมีกับเราอยู่กับเรา ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมจนคลิปจบ บ๊ายบายค่ะ